Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in U K. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Paris กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดกุรองเท้ากับ Paris ค่ะ ที่เรียกว่าเปิดกุก็คือแบบว่า Paris เอารองเท้าที่ Paris สะสมนะคะ เอามาแบบว่ารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันเป็นรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เผื่อว่ามีใครที่เป็นสายผ้าใบ sneaker lover เหมือน Paris นะคะ ก็มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ Paris เอารองเท้ามา สอง คู่นะคะ สอง คู่นี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ Paris สะสมมานะคะ ก็จะเป็นของ Adidas Collab กับ Jeremy Scott นะคะทุกคน ถ้าได้ยินชื่อ Jeremy Scott เนี่ย Paris คิดว่าหลายๆ คนถ้าอยู่ในวงการแฟชั่นอ่ะไม่ต้องวงวงการแฟชั่นก็ได้ หลายๆ คนน่าจะรู้จักเขาเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าถ้าสมมติว่าไม่รู้จัก หรือว่าไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนนะคะเพลิสจะ recap ให้ดูนะเอ้ยไม่ใช่เพลิสจะ recap ให้ฟังนะคะว่า Jeremy Scott เนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ก็คือ Jeremy Scott เนี่ยเขาเป็นนักออกแบบดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะระดับโลกนะคะ ชาวอเมริกันค่ะ ซึ่งผลงานของ Jeremy Scott เนี่ยเขาจะออกแบบอะไรที่มันแบบว่าฉีกกฎทุกวงการแฟชั่นเลยทุกคนแบบค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะคะ ผลงานของเขาแล้วเขาก็ร่วมมือออกแบบร่วมงานกับทางแบรนด์มากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่ที่แบบว่าแบรนด์ที่เขาแบบว่าอยู่นานแล้วก็ดูแลอยู่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์มอส Moschino หรือว่า Moschino นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแฟชั่นเฮาส์ที่ทาง Jeremy Scott เนี่ยเขาเป็น Creative Director นะคะอยู่กับทาง Moschino เนี่ยมาเป็น สิบ ปีเลยทุกคนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ยันจนถึงประมาณช่วงมีนาปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็ทาง Jeremy Scott เนี่ยเขาก็รับตำแหน่งเป็น Creative Director ให้กับทางแบรนด์นะคะ แล้วก็เขาก็ออกแบบทุกลายเลยนะคะ ก็ทุกลายแบบแฟชั่นเลยนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรแม้แต่น้ำหอมนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบน้ำหอมรูปหัวหมีอ่ะของแบรนด์ Moschino นะคะ ที่เรียกว่า Moschino Toy นั่นแหละ อันนั้นก็ผลงานของเขาเหมือนกันนะคะ Paris ก็ไม่ไม่มีขวดใหญ่นะ แต่ Paris มีขวดเล็กนี่ Paris เอาเล็กไปปะ จริงๆ Paris จะซื้อไปฝากเพื่อนที่เมืองไทย ซื้อไปแล้วก็ลืมให้นะคะ ซื้อไปสี่ขวดนะคะ เป็นแบบเหมือนของฝากแต่แบบ ไอ้ขวดนี้ดันติดกระเป๋ากลับมาบ้านเนี่ยมันจะเป็นหมีอย่างเงี้ยเนี่ยเคยเห็นใช่ไหมล่ะเนี่ยมันเป็นแบบของ Jeremy Scott นั่นเองนะคะ ที่เขาออกแบบเนาะก็คือ ก็คือว่าแค่จะบอกว่าผลงานของเขาในระดับโลกเนี่ยมันแบบว่าเป็นที่ประจักษ์เป็นที่รู้จักมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนอกจากการที่เขาเนี่ยร่วมมือกับทางแฟชั่นแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็ยังออกแบบเป็นดีไซเนอร์ร่วมงานร่วมร่วมงานกับศิลปินระดับโลกหลายคนเลยนะ หรือว่าแม้แต่เซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาบิยองเซ่คาร์ดิบีจัสตินบีเบอร์เซเลนาโกเมส เลดี้กาก้าหรือว่าแม้แต่ศิลปินเกาหลีอย่าง ทูนิวัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนั่นก็คือ Jeremy Scott นะคะโอเคแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึง ผลงานของที่เขา collab กับทาง Adidas ด้วยนะคะก็คือทาง Jeremy Scott เนี่ยเขาได้มาร่วมงานกับ Adidas ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วคือยาวนานมากเลยทุกคนแล้วก็ออกแบบแบบ ผลงานมาเรื่อยๆนะคะก็ค่อนข้างโดดเด่นอย่างช่วงปี สองพันแปด เนี่ยเขาก็ออกมาเป็นรองเท้าผ้าใบที่มันมีปีกอะทุกคนไม่ไม่รู้ว่าจะเคยเห็นกันหรือเปล่านะรองเท้าผ้าใบ Adidas ที่มีปีกออกมานั่นแหละก็เขาเรียกว่ารุ่น JS Wing นะคะก็เป็นตัวแบบสร้างชื่ออีกตัวหนึ่งเลยเป็นผลงานแบบ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของทางเจเรมี่เลยนะคะก็เป็นรองเท้าผ้าใบที่มีปีกนะคะทุกคนนอกจากรองเท้าผ้าใบมีปีกเขายังสร้างสรรค์ผลงานรองเท้าผ้าใบที่แบบว่าเป็นมีหัวหมีมีอะไรมากมายหรือว่าเป็นลายแบบธนบัตรอะไรต่างๆนะคะเป็นลายแบบ banknote ธนบัตรบนรองเท้าอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็การออกแบบที่เขาแบบร่วมงานกับ Adidas ก็มีมาเรื่อยๆเลยนะคะแม้กระทั่งปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เนาะก็ก็มีตัวที่เขา สร้างสรรค์ผลงานออกมาเช่นกันนะคะแล้วก็ สองตัวที่พาริสมีเนี่ยที่พาริสที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังนะคะพาริสจะพูดถึงตัวแรกนี้ก่อนเลยนี่เพื่อนๆตัวนี้นะคะก็ชื่อว่า JS Zebra นะคะ เจ เอส ก็คงย่อมาจาก Jeremy Scott นะคะ Zebra เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าทำไมนะคะก็ดูดิเนี่ยรองเท้ามันลายม้าลายมากเลย Zebra ที่แปลว่าม้าลายนะคะทุกคนนี่ นี่มันน่ารักไหมมันมีหางด้วยนะ ก็คือช่วงแบบว่าฤดูหนาวปี สองพันสิบสาม นะคะ Jeremy Scott เขาได้ออกแบบ ร่วมงานกับ Adidas เนี่ยออกแบบไอ้ลายสรรพสัตว์อะไรเนี้ยออกมานะคะก็จะมีเป็นรองเท้าบูทลายเสือดาวรองเท้า ลายหัวหมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัว Zebra นี้ด้วยนะคะ JS Zebra นี้มีหางน่ารักเนี่ยของ Adidas ก็จะมีสาม สามแถบอย่างนี้ด้วยนะ นี่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆคือมันมีมันมีที่มาที่ไปนะคะมันมีมันมีประวัติของมันด้วยนะเนี่ย ก็คือว่าตอน ตอนช่วงยุคนู้นเลยอะที่อันเนี้ยมันออกมานะคะพาริสก็บอกตรงเลยว่าพาริสไม่รู้จักไม่รู้จัก งาน collab ของ Jeremy Scott กับทาง Adidas เนาะพาริสไปเดินเที่ยวตลาดนัดเอางี้ดีกว่าเดินตลาดนัดแล้วพาริสไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งเป็นลายเสือดาวรองเท้าผ้าใบเสือดาวแล้วก็มีหางอะไรเงี้ยซึ่งพาริสก็ซื้อมาพาริสเข้าใจว่ามันคือรองเท้าแบบทั่วไปแฟชั่นแบบไม่มียี่ห้ออะไรเงี้ยก็ซื้อมาใส่ใช่ปะแล้วพาริสก็ไปเที่ยวสิงคโปร์ไปหาเพื่อนที่สิงคโปร์แล้วพาริสก็ใส่รองเท้าคู่นั้นไปทุกคนอ่ะมีรูปด้วยนี่ไปขุดมาให้ นั่นแหละ แล้วคราวนี้พาริสก็เจอเพื่อนซึ่งเพื่อนพาริสเนี่ยที่อยู่สิงคโปร์เขาก็เป็นคอผ้าใบอะไรเงี้ยเขาชอบเขาก็เห็นเขาก็เฮ้ยเธอนี่นี่มันแบบว่าดูเหมือนจะเป็นรองเท้าของ Jeremy Scott กับ Adidas นะแต่ว่ามันไม่ใช่พาริสก็บอกคืออะไรอะไม่ไม่รู้จักเขาก็เลยแบบว่าเออ แบบว่าโชว์ให้พาริสดูนะว่าเขาแบบว่าเออเนี่ยเขา collab กันอะไรเงี้ยพาริสก็บอกเออมันก็คงไม่ใช่หรอกเพราะพาริสได้มาจากตลาดนัดคู่หกร้อยกว่าบาทเองอะไรเงี้ยพาริสเข้าใจว่ามันไม่มียี่ห้อแต่ตอนนั้นพาริสก็เข้าใจเลยอ๋อที่ซื้อมามันเป็นแบบงานเลียนแบบอะไรเงี้ยเออพาริสก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะเธอพาฉันไปซื้อของจริงหน่อยสิอะไรเงี้ยของที่มันแบบว่า original เนอะแล้วก็ต้องสนับสนุน ผลงานของดีไซเนอร์เขาเนาะก็ใช้ของจริงอะไรเงี้ยเพื่อนก็พาไป ปรากฏว่าไอ้รองเท้าพวกเนี้ยทุกคนมันมันไม่ใช่แบบว่ารองเท้าที่แบบใครจะเดินเข้าไปซื้อแล้วก็จะได้ราคาช็อปนะมันเหมือนต้องมีความโชคดีด้วยเพราะว่ามันจะมีพวกกลุ่มคนที่เขาชอบซื้อรองเท้าแล้วไป resale อะไป up ราคาอะไรเงี้ยมันไปกว้านซื้อมาหมดอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วพาริสก็ไปเดินเที่ยวห้างในสิงคโปร์นี่แหละก็ไปเจอไปเจอเป็นคู่นี้เพียงแต่ว่ามันเป็นไซส์ผู้ชายซึ่งพาริสใส่ไม่ได้เออนั่นแหละพาริสก็บ่นกับเพื่อนว่าอ้าวทำยังไงเนี่ยเสียใจจังเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกไม่เป็นไรฉันน่ะมันคอรองเท้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะหาให้เธอเองซึ่งเพื่อนพาริสน่ะเขาเป็นชาวมาเลเซียแต่เขาอาศัยอยู่สิงคโปร์ทุกคนแล้วคราวนี้พาริสก็บอกว่าเหรอเราเอาโอเคงั้นฝากด้วยนะแล้วพาริสก็กลับมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้วใช่ปะซึ่งเพื่อนพาริสเขาก็ยังไม่ลืมสัญญาว่าเขาจะหารองเท้าคู่นี้ให้ใช่ปะเขาก็หาออนไลน์จนไปได้ที่ที่มันมีไซส์ที่พาริสใส่ได้พาริสใส่ไซส์สามสิบแปดนะคะทุกคนก็คือเขาก็ไปไปได้มาจากในเว็บออนไลน์อะไรเงี้ยที่มาเลเซียเออแล้วทีนี้พาริสก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วฉันอยู่เมืองไทยตัวเธออยู่สิงคโปร์แล้วเธอไปซื้อออนไลน์มาเลเนี่ยแล้วเธอจะให้ของฉันได้ยังไงเพื่อนพาริสก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเพราะว่าเนี่ย เออเพื่อนของเอ่อเพื่อนของพาริสน่ะเขามีญาติเขาเป็นคนมาเลเซียใช่ไหมล่ะเขามีญาติอยู่มาเลเซียกำลังจะเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยพอดีเดี๋ยวเขาอะจะซื้อส่งไปบ้านญาติแล้วก็ส่งมาให้แพให้ให้ญาติอะหิ้วมาให้พาริสที่เมืองไทยทุกคนคือแบบเพื่อนดีมากทุ่มเทมากอะก็หามาให้ได้นั่นแหละไอ้คู่นี้มันก็เลยแบบว่าเดินทางมามากมายหลายที่นะคะเพราะว่า เพราะว่าแบบว่าความอยากได้เนาะก็อยากได้ก็สุดสุดท้ายก็ได้มาจริงๆนะคะน้องซีบ้ามาลายของเรามีหางนะคะนี่แต่หางตรงนี้มันมันหุบเข้าไปหน่อยนะเพราะว่าพาริสแบบห่อแล้วเก็บมันอยู่ในกล่องเนาะเนี่ยแต่จริงๆเวลาใส่อะมันก็จะเด้งออกมาหมายถึงว่าถ้าใส่จริงๆเราไม่ได้แบบไม่ได้เก็บที่มันแบบพับหางไปขนาดเนี้ยเวลาเดินอ่ะมันก็จะต้องเด้งดึงเด้งดึงเห็นหางของมันอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวของคู่นี้ที่พาริสได้มานะคะ JS Zebra ค่ะทุกคน
พูดถึงราคาของน้อง Zebra ของเรานะคะ น้อง Zebra ราคาที่ออกจากช็อปนะคะ ราคา retail นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น ราคาตลาดณปัจจุบันใน StockX นะคะ แอป Bidding แอปเหมือนตลาดหุ้นรองเท้า ของชาว sneaker นะคะ ราคาปัจจุบันก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าถ้าใครเก็บไว้มาตั้งแต่ยุคนู้นนะคะ ได้ราคาแล้วมาขายต่อตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุนนะคะ ได้กำไรด้วยนะ
เดี๋ยวต่อกันที่คู่ที่สองของ Paris เลยนะ คู่นี้ค่ะทุกคนนี่ตัวนี้ชื่อว่า JS Bone นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ JS Bone นะคะ JS ก็ Jeremy Scott ส่วน Bone นี่คือ Bone แปลว่ากระดูกนะนี่อย่างที่เห็นเลยเนี่ยเขาก็จะมีลายแบบว่า อันนี้เขาเรียกอะไรเสือดาวใช่ปะเออเป็นลายเสือดาวเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็มีกระดูกมีกระดูกด้วย แล้วก็มีขน fur ๆด้วยทุกคนนี่นุ่มนิ่มน่ารักมาก ซึ่งคู่นี้นะ จริงๆแพริสก็ไม่ได้ตั้งใจจะได้มาเลยนะ แต่ว่าเอ่อ แพริสอะตอนนั้นแพริสอาศัยอยู่ซิดนีย์ทุกคนแล้วปกติอะ แพริสก็ไปเดินเล่นในเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแพริสก็เจอร้านที่มันเป็นร้าน resale รองเท้าอะเหมือนเขากำลังจะปิดร้านเพื่อปรับปรุง หรือว่าเคลียร์สต็อกอะไรสักอย่างอะเขาก็เอาไอเนี่ยรองเท้าที่มันเป็นควรจะเป็นราคา resale เนี่ยมาลดราคา เนื่องจากว่ามันเป็นไซส์ไซส์เล็กด้วยนะไซส์ผู้หญิงอะไรเงี้ยส่วนมากคนที่เขาจะเล่นรองเท้าแบบนี้ส่วนมากแพริสจะเห็นเป็นผู้ชายมากกว่าเนาะเขาก็เลยลดราคาคู่นี้ทุกคนเออแพริสก็เลยได้มาเฉยเลยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าแพริสก็เลยได้รองเท้าน้อง JS Bone มาครอบครองด้วย แล้วแพริสก็ใส่ไปเดินเล่นเฉิดฉายในซิดนีย์ด้วยนะคะ นี่recap นี่ ขุดรูปให้ดู <laughs> นั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของการได้มาซึ่งรองเท้าผ้าใบอ่า Adidas Jeremy Scott ของ Paris นะคะนี่ น่ารักปะ
รุ่น JS Bone นะคะ ตอนออกมาราคา retail ของช็อปนะคะ อยู่ที่ สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ Paris ก็จะมีแอป StockX เนอะถ้าเราอยากจะเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ย คนเขายังซื้อกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ในตลาด ตลาดรองเท้าผ้าใบนะคะ ตลาด bidding ของ StockX นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว Paris ก็จะเทียบขึ้นราคาณปัจจุบันให้ดูเนอะก็คือสำหรับรุ่นนี้ก็ราคาก็อาจจะตกไปบ้างนะคะ ก็คือราคาแต่ละไซส์ก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะทุกคน
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นคอ sneaker แล้วก็แบบมีสะสมรองเท้าอะไรไว้นะคะ แล้วก็แบบว่ามีมี Jeremy Scott รุ่นไหนอะไรเงี้ยมาแชร์กันกับแพริสใต้คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะแพริสก็ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวในโอกาสหน้าแพริสก็จะมาเปิดกุรีวิวรองเท้าผ้าใบรุ่นอื่นๆ ให้ดูกันใหม่นะคะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้แพริสลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Thanks for watching.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ